ช่องหมอรัชนีด้วยนะครับ
ราคา
อาจารย์สุดปากช่องนะครับหมอรัชนีนะครับตอนนี้กำลังจะได้30,000แล้วนะครับ
อ๋ออ้อเต็มร้อยเหรอขอบคุณพี่หนอนะครับที่โฆษณาช่องครับอ้อเต็มร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ที่เปิดได้5ช่องแองกา ตั้งคง
โอ้พวกหนูมี2ช่องเองสองผัวเมีย
สามด้วย
เนาะ
นี่ไง พี่มนาก็จะลงให้กับตันขึ้น
ก็มีหนังสือให้ลุงดูอ่านด้วยเนาะไม่รู้ว่าเป็นหนังสืออะไรนะคะ
นั่งเครื่องมาเลยครับ ตัว
โทษโทษ เม้นไหนที่ยังไม่ได้อ่านก็ขออภัยนะคะ FC ตอนนี้เราก็ส่องอย่างเดียวเลยโอ้ล้มล้มล้มพายุพายุลมพัดตึ้ง ปู่จะพัดสิ่งเลวร้ายไปแล้วนะคะ สายป่วนที่เข้ามาบล็อกทันทีเลยนะคะคุณนพพลแม่อนุญาตนะคะ ฟังเพลงไหมแม่จะร้องเพลงให้ฟัง
คุณพ่อก็ใส่เสื้อดำๆค่ะไม่ได้ <laughs> แต่งตัวอะไรเลย
เสื้อดำ
เออแกก็ไม่ได้ใส่อะไรแหละ ถ่ายข้างนอกนี่ละ
บอกป้าแตนนะครับบอกป้าแตนหน่อยเปิดหน้าบ้านให้หน่อย
เปิดประตูนี่บอกคะ ไปแม่ไปแม่เปิดห้องโคห้องเคแม่เร็ว
บอกป้าแตนข้างหน้า
ตายอามาแม่เราถือเขานี่ อย่าไปเตะเด้อ
หลังบ้าน
โอ้พ้นเลยเนาะ
เปิดประตูห้องครัวหน่อย
ไปให้ตรงจุดเลยค่ะเพราะยังมาบังไหม เออ
แม่ผู้ใหญ่
ไล่เลยไล่เพราะผู้ใหญ่
ไล่ อย่ามา
มันบัง
มุมนี้พาดีอยู่
เนี่ยมาบัง
พาดีรอ
ให้พ่อไปยืนตรงนู้นเลย
ประตูด้วย
ฝั่งนี้มีประตูนะคะ แต่แม่ก็